สวัสดีครับผมทุกท่านครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ TheHe นะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่การรีวิวของ ahri นะครับจิ้งจอกสาวเจ้าเสน่ห์นะครับของนักเวทนะครับ ตัว main กลางนะครับ มาครับผมไปดูที่ passive ของเธอเลยดีกว่านะครับ เข้าเรื่องเลยเนาะดูที่ passive ของเธอเลยนะครับ passive ของเธอคือ Eccentric นะครับ ถ้า skill ของเธอเนี่ย โดนใส่ศัตรูเนี่ยสามครั้งขึ้นไปเนี่ย ตัวเธอเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูนะครับ สามสิบ บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับของพลังเวทนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้า ahri ใช้ skill ใส่ศัตรูถ้าครบ สาม ครั้งตอนไหนนะครับ ก็ทำให้เธอเนี่ยได้รับการฟื้นฟูเลือดขึ้นมานะครับ มาดูที่ passive แรกของเธอนะครับ Eccentric นะครับของเธอนั้นก็คือถ้าใช้ skill สาม ครั้งเนี่ยจะทำให้เธอนั้นเพิ่มเลือดนะครับผม มาดูที่ item ของผมก่อน ผมไม่มี item เพิ่มเลือดเลยนะครับ มาดูที่ว่าถ้าเราใช้ skill สาม ครั้งเนี่ย จะทำให้เธอนั้นได้เลือดกลับ มาหรือเปล่านะครับ
Indulge me.
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มมาสัก สามสิบ นะครับ เอาใหม่อีกทีนะ skill แรกครับผม Orb of Dissection นะครับ cooldown อยู่ที่ เจ็ด วินะครับ ปล่อยลูกแก้วเวทที่สร้างความเสียหายเวท สี่สิบ หน่วย เมื่อพุ่งออกไปแล้วความเสียหายจริง สี่สิบ หน่วย พูดง่ายๆก็คือนะครับ ก็คือถ้าเธอเนี่ยปล่อยพลังเวทกับปล่อยพลังเวทไปเนี่ย พลังเวทของเธอเนี่ยก็จะสร้างเป็น damage แต่ถ้ามันวกกลับมาเนี่ย มันจะเสียหายเป็น true damage จะไม่นับรวมเกราะนะครับผม ซึ่งเวลาที่มันวกกลับมาเนี่ยแรงจริงครับ skill แรกของเธอถ้าปาไปปั๊บจะเป็น damage นะครับ และแต่ถ้าปากลับมาได้เนี่ย ก็คือถ้าวกกลับมาได้เนี่ย แล้วศัตรูอยู่ตรงนั้นเนี่ย จะเป็น true damage นะครับ ดูซิว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ
How tempting.
ยี่สิบ สี่สิบ นะครับ ตอนกลับมานั้นแรงกว่านะครับ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เท่าหนึ่งเลยนะครับผม มาดูที่ skill ที่สองนะผม skill Foxfire นะครับ cooldown ที่ เก้า วินาทีนะครับ ปล่อยลูกไฟจิ้งจอกออก สาม ลูกที่ค้นหาศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง สร้างความเสียหายเวท สี่สิบ หน่วย สี่สิบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ahri ที่ได้รับความเร็วเคลื่อนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จะค่อยๆลดลง ใน หนึ่งจุดห้า วินาที พูดง่ายๆคือถ้าเธอใช้ลูกไฟเนี่ยโดนใส่ศัตรู จะทำให้เธอนั้นเดินเร็วขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ แล้ว ศัตรูที่โดนลูกไฟจิ้งจอกหลายลูกจะได้รับความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากลูกไฟจิ้งจอก หลังจากลูกแรก ลูกไฟจิ้งจอกจะเล็งแชมเปี้ยนที่เพิ่งโดน charm ก่อนตามมาด้วยศัตรูที่เพิ่งโดนโจมตี พูดง่ายๆคือ Foxfire ถ้าตอนใกล้ๆมันก็คงจะใส่มั่ว ยิงมั่ว แต่ถ้าศัตรูตัวนั้นโดน charm ก็คือ skill ที่สามนะครับ โดน charm เข้าไป Foxfire จะทำการยิงตัวนั้นก่อนครับผม พูดง่ายๆถ้าโดน charm เข้าไปแล้ว Foxfire มันจะทำแล้วเรากดใช้สกิล Foxfire อยู่ จะทำให้ Foxfire นั้นยิงใส่ตัวที่เราโดนตัวที่เราใช้สกิล charm เข้าไป เหมือนกับเป็นติดจรวดนั่นแหละครับผม สกิล Foxfire ครับผม สกิลที่สองของ เธอก็คือสกิล
Indulge me.
Foxfire นะครับ สกิล Foxfire ก็จะเป็นลูกบอลนะครับ จะเป็นลูกบอลที่อยู่ข้างๆตัวเธอนะครับสามลูก ถ้าเธอเดินไปเจอศัตรูมันก็จะทำการยิงของมันเองนะครับ มาสกิลที่สามนะครับ สกิล Charm ครับ ส่งจูบที่สร้างความเสียหาย หกสิบ หน่วย หกสิบ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสะกดศัตรูตัวแรกที่โดนหลงไหล แล้วเดินเข้ามาหาเอลิเป็นเวลา หนึ่งจุดสี่ วินาที ศัตรูที่โดน charm จะได้รับความเสียหายมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสกิลเอลิเป็นเวลา ห้า วินาที พูดง่ายๆคือถ้าเราใส่ชะถ้าเราใช้สกิลนี้ใส่เข้าไป ศัตรูที่โดนเขาจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม และทำให้เขาเนี่ย ติดสถานะหลงไหลให้เราเข้ามาเป็น ซี ซี นะครับ สกิล Charm ครับผม สกิล Charm จะเป็นสกิลส่งจูบที่จะทำให้ศัตรูนั้นหลงไหลเข้ามาหาเรานะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับผม จะทำให้เขาหลงไหลนะครับ เป็นเวลา หนึ่งจุดสี่วินะครับ
Tell me a secret.
จะไม่ใช่ stun นะครับ ศัตรูก็จะติดการหลงไหลของเรา แล้วเขาก็จะเดินเข้ามาหาเรานะครับ เป็นไงครับผม สกิลสุดท้ายผม Spirit Rush นะครับ พุ่งไปข้างหน้าและสร้าง damage เวท หกสิบ หน่วย หกสิบ บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่ใกล้เคียง สาม ตัว สามารถไล่ได้สูงสุด สาม ครั้ง ภายใน สิบ วินาทีก่อนจะติด cooldown พูดง่ายๆคือถ้า เธอจะได้ไล่ไล่ได้ทั้งหมด สาม สาม ครั้ง แต่ถ้าเธอไล่ทั้งหมด สาม ครั้งเนี่ยเธอจะติด cooldown ก็คือ เก้าสิบ วิ แต่ถ้า แต่ถ้าเธอไล่ไม่หมด มันก็ยังจะเก็บใช้ได้อยู่เรื่อยๆ cooldown นั้นก็จะ cooldown ไปนะครับ เดี๋ยวก็จะให้มันเห็นภาพนะ สกิล ulti ของเธอครับ Spirit Rush ครับผม Spirit Rush นั้นจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะครับ เป็นเหมือนกับการ แฟดเข้าไปนะครับ แต่เธอนั้นเวลาแฟดเข้าไปนั้นจะสร้าง damage ด้วยนะครับ นี่ครับผม สามสิบเจ็ด นี่ครับผม แต่ถ้าแฟดเฉยๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม เธอใช้เกิน สาม ครั้ง ตอนแรกก็ยังไม่ติด cooldown นะครับ cooldown ของเราก็ยังมีอยู่ สาม ขั้นนะครับ Spirit Rush ได้เกิน สาม ขั้นนะครับ แต่ถ้าเธอใช้หมดทั้ง สาม ขั้นก็จะติด cooldown นะครับ อย่าง เช่น
Indulge me.
เก้าสิบ วิครับผมถ้าใช้หมด ดังนั้นจะใช้จะเหลือก็เก็บเก็บไว้ก็ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องไปใช้หมดก็ได้นะครับ ถ้า จะหนีจริงใช้ถึง สาม ขั้นก็ได้ครับผม ประโยชน์ของ Spirit Rush นั้นสามารถพุ่งผ่านกำแพงได้ครับ เอาไว้หนี เอาไว้จุกนะครับ เวลาที่ ฝ่ายเราเสียเปรียบเนี่ยสามารถหนีข้ามกำแพงได้ครับ ก็สรุปสุดท้ายนะครับ ahri นั้นเป็นตัวละครที่ยืนกลางนะครับ เหมาะสมกับการเลนกลางนะครับ หรืออาจจะไป support ก็ได้ครับ แล้วแต่คนจะประยุกต์นะครับ แต่ที่เหมาะสมที่สุดของเขาก็คือยืนกลางนะครับ ยืนกลางทำเกมให้เพื่อนนะครับ พอทำเกมได้ปั๊บแล้วก็ต้องวิ่งไป gank สักเลนหนึ่งเลือกเอานะครับ จะเป็นเลน carry หรือจะเป็นเลน top lane ที่เลน Baron ก็ได้ครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมวาดที่จะกันให้กับตัวเอง ที่จะไม่โดน gank ครับ ahri เป็นตัวละครที่เวทแรงก็จริงครับสำหรับ carry แต่สำหรับถ้าใครมันโถมมาได้ครับ โถม ahri ได้ ahri ก็จะตายทันทีครับผม แต่ท่านี้ของเขานั้นก็เร็วเช่นกันนะครับ ดังนั้นก็ใช้ให้มันเป็นให้มันคล่องครับผม อยู่ที่การฝึกฝนครับผม ahri ไม่ใช่เป็นตัวที่บวกตรงๆครับ แต่เป็นตัวเน้น poke skill เข้าไป skill เรื่อยๆ skill เรื่อยๆเข้าไป แล้วก็อยู่ห่างๆครับผม แล้วก็ถ้าใครเข้ามาก็ charm เข้าไปได้เช่นกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันได้ครับสำหรับช่อง TheHe นะครับ ก็จะทำรีวิวออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผม สวัสดีครับ